สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีรอบดึกนะครับ อี พี นี้เรายังอยู่ที่ฟุตบอลไทยลีกนะครับผมไทยลีกหนึ่งนะครับซึ่ง เตะ วันนี้นะครับ วันนี้ฟาดแข้งไปทั้งหมดสามคู่นะครับยังอีกหนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่เนี่ย จริงๆแอดมินเข้าใจว่าเป็นวันนี้แต่ว่าเลื่อนไปเป็น เลื่อนในตารางแอดมินเองเป็นวันอังคารนะครับ แต่ถ้าดูในโปรแกรมดีๆเนี่ยมันก็จะเตะวันนี้แต่สุดท้ายก็คือเออเห็นโปรแกรมเลื่อนไปวันอังคารวันที่สิบหกนะครับสิบหกธันวาคมนะครับก็ไม่เป็นไรครับ ก็สิบหกก็สิบหกนะครับก็ทำให้ราชบุรีเนี่ย เป็นทีมเดียวนะครับที่ลุ้นลุ้นขึ้นไป รองจ่าฝูง ไปติดติดกับบุรีรัมย์ติดติดลำบาก เพราะว่าบุรีรัมย์ทำแต้ม ทิ้งห่าง ไปเยอะละ ไม่รู้ว่าจะจะม้วนเดียวจบหรือไม่คิดว่าม้วนเดียวจบนะครับยังเตะน้อยกว่าโปรแกรมอยู่อีกหนึ่งนัดนะครับ วันนี้นะครับ ข่าวสารทางด้านชายแดนของของเรานะครับกับเขมรนะครับ ก็ดูยังไม่ลด ยังดูเดือดอยู่ครับยังดูเดือดณขณะนี้นะห้าทุ่มนะ ก็ยังดูเดือดอยู่นะครับก็ ประมาณว่า เขมรยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาแล้วก็ให้ทหารเกาะติดแนว หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไทยก็ ไทยเราก็ ยิงปืนใหญ่สนับสนุนอยู่แล้วครับตามขั้นตอนนะครับ มาวันนี้เราสูญเสียไปอีกสอง สองท่านนะครับแล้วก็ประชาชนอีกหนึ่งท่านนะครับ สูญเสียพยาบาลสนามหนึ่งท่านนะครับโอ้ลูกสองคนนะครับก็ ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับชื่อของท่านนะครับจะถูกจารึกไว้ในประเทศไทยตลอดกาลนะครับสำหรับทั้งสองท่านเลย อีกหนึ่งคนนะครับที่ เป็น ที่ภูมะเขือหรือว่าที่ภูมะเขือนะครับ แล้วก็ที่ เนินหกเจ็ดเจ็ดแอดมินไม่แน่ใจนะต้องติดตามข่าวอีกทีหนึ่งนะครับอืมแต่เราสูญเสียไปสองท่านนะวันนี้ สรุปรวมแล้วเราสูญเสียไปสิบหกท่านนะครับ ไปดูทางฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็น่าจะ จากตัวเลขที่พูดกันไปพูดกันมาน่าจะมีครึ่งหมื่นนะครับประมาณ ห้าพัน ขึ้นห้าขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่นับได้แบบแบบเต็มๆนะครับแบบแบบที่สามารถพิสูจน์ได้ นะครับอย่างกองทัพภาคที่หนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ย กำจัดเขมรตุยไปสามร้อยอัพนะครับว่านั้นแล้วก็ที่ทางกองทัพภาคที่สองเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ขึ้น นะครับ แล้วก็ยังไม่รวมทางด้านนาวิกโยธิน ทางตราด กับจันทบุรีทางนู้นนะครับทางตราดนะครับอีกเยอะแล้วก็ยังนับยังไม่ได้นับนะครับ ไอ้ตรงที่โดนไข่ของ เอฟ สิบหก แล้วก็กิฟเพนนะครับยังไม่ได้นับนะครับอันนั้นอ่ะพิสูจน์ยากนะครับ นางมาลีก็แถลลงแถงลงแถลง ว่าเป็น fake news ก็ มันเป็นอย่างเงี้ยอยู่แล้วแหละเขมรอย่าไป หาสาระกับในฟังมันมากอะไรประมาณนี้มันก็แถลง ให้กับชนชาติมันนั่นแหละอืมความจริงไม่ยอมรับอยู่แล้วแหละไอ้ชนชาตินี้ เออ นี่คือล่าสุดนะครับแล้วก็ คนไทยที่ติดอยู่ในด่านก็ประมาณ แปดพัน คนว่าตามนั้นนะครับอืม ไม่รู้ไปทำงานอะไรตรงนั้น เอาจริงนะครับไม่รู้ว่าไปทำงานอะไรงานในเมืองไทยมีเยอะแยะ เออแล้วข้ามแดนไปทำอยู่ปอยเปตไปทำอยู่ เออตรงนั้นมันมีงานอะไรแอดมินไม่เข้าใจเหมือนกันเออ ใน แปดพัน คนมันก็ต้องมีใครสักคนนะที่โทรมาหาแอดมินที่บล็อกเบอร์ไปแล้วประมาณสองร้อยเบอร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ฮึมพำฮึมพำกันมาตั้งแต่พฤษภาคมเป็น จนถึงณขณะนี้ไม่มีโทรมาจริงๆจริงๆเลย แบบนี้ call center นะครับไม่มีโทรมาเลย เออ ดังนั้น ก็เอาใจช่วยนะครับ แปดพัน คนขอให้ได้ข้ามเข้ามานะครับฮุนเซนมันโพสต์บอกว่าเออ ไม่เปิดเพราะว่า เป็นห่วงความปลอดภัยเออคนเขมรก็อยู่ให้อยู่ติดหน้าด่านนั่นแหละคนไทยก็อยู่ติดหน้าด่านไปนั่นแหละยาวๆไป จนกว่าจะ ศึกสงบนะครับอืมเอาก็ตามนั้น เราเข้าสู่ อี พี หลักเราดีกว่านะครับ ฟุตบอลไทยลีกวันนี้นะครับ ไปดูคู่แรกเลยครับคู่แรกนะครับ <coughs> อยุธยายูไนเต็ดโชว์ฟอร์มเก่งนะครับ เอ่อเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดผู้มาเยือนนะครับสามประตูต่อหนึ่ง แต่ต้อง phone in ไปหาเดอะแบนนะครับเดอะแบนว่าอย่างไรยังไม่ได้ดูบทสัมภาษณ์ของเดอะแบนเลย ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปพ่ายแพ้ที่อยุธยาแต่ว่า ในทางสถิติของอยุธยาเนี่ย โอ้ขอแสดงความดีใจกับอยุธยาด้วยแมตช์นี้คือแมตช์แรกนะครับที่เก็บชัยชนะในบ้านได้นะครับ และเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์เลยมั้งเนี่ยตั้งแต่ขึ้นไทยลีกมาและชนะในบ้านได้สามประตูต่อหนึ่งเหนือแบงคอกยูไนเต็ดอีกต่างหาก โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับอยุธยาทำท่านทำได้จริงๆแล้ว จากอันดับที่สิบสอง สิบสามนะวิ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่เก้าครับของตารางนะครับ ลงฟาดแข้งทั้งหมดสิบห้านัดชนะสี่เสมอหกแพ้ห้านะมีอยู่สิบแปดคะแนนนะครับ ส่วนแบงคอกยูไนเต็ดนะครับแพ้นัดนี้เป็นนัดที่สามนะครับจากทั้งหมดสิบห้านัด ชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สามมีอยู่ยี่สิบหกแต้มนะครับ ก็ตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสิบเอ็ดแต้มโอ้โหไม่ต้องไปไล่แล้วครับฤดูกาลนี้เดอะแบนยังไงต่อเนาะเนี่ย ก็คือตะวันสีปานนะครับอืมตะวันสีปาน ถ้าจำไม่ผิด แบงคอก ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเกาะติดอันดับที่สองนี่ยาวๆเลยนะครับอืม ไม่รู้ว่า ช่วงนี้โมเมนตัมเปลี่ยนไปเพราะอะไรนะครับ ห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะแค่หนึ่งนะครับเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับก็คือเก็บสามแต้มเต็มชนะได้แค่ครั้งเดียวเองอืม ไปคู่ที่สองนะครับ แชมป์เก่าครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเฉือนเอาชนะ การท่าเรือ เอฟ ซี ผู้มาเยือนไว้ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ไม่มี rotation นักเตะนะครับไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเจอการท่าเรือลองไป rotation ดูดิ เออมันจะเสี่ยงไปนะครับทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แต้มขยับห่างออกไปอีก สิบแต้มถ้านับจากการท่าเรือนะครับมีสามสิบเจ็ดแต้มนะครับ จากการแข่งขันทั้งหมดสิบสี่นัดชนะสิบสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง สามสิบเจ็ดแต้ม ไม่ต้องไปไล่เลยครับอันดับสองก็การท่าเรือนะครับคู่ต่อกรวันนี้ แข่งสิบห้าชนะแปดเสมอสามแพ้สี่มีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มนะครับ ก็ถือว่าห่างกันฟ้ากับดินฟ้ากับเหวว่างั้นเถอะเออ อีกหนึ่งคู่นะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับเปิด True บี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของ กิเลนไม่พยองครับ เมืองทองยูไนเต็ดโดน บี จี ของโค้ชอิชิอิถล่มเข้าไป สามประตูต่อศูนย์นะครับนะที่ True บี จี นี่แหละ งงมากเลยก็ เป็นไปตามประกาศเช่นนั้น แอดมินว่าจะไปดูมีความตั้งใจว่าจะไปดูนะครับแต่ไป แต่วันนี้ไม่ได้ไปดูครับไปหาลูกชายที่ นู้นที่พระรามเจ็ดนะครับ มหาลัย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนืออยู่นู่นโอ้โหไปทำความสะอาดให้ลูกชายเลย อยู่ปีสองแล้วแหละ เขาก็ตามสภาพวัยรุ่นนะเนาะ เปิดห้องเข้าไปก็ยังกัดอะไรดีเนี่ยคุณแม่เขาบอกโอ้โหต้องไปนั่งทำความสะอาด ซักผ้าเสื้อผ้าให้เอาไปปั่นให้นะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไปซักแบบอันนี้หรอกก็ไปดูแลนิดนึง ทำให้ บี จี ปทุมเนี่ยครับ เก็บสามแต้ม ทำ รู้สึกว่าเจชนาทิพย์ยิงทีมเก่าด้วยนะครับอืม เก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับแข่งสิบสี่ชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สามมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนนะครับ บี จี ปทุม อยู่อันดับที่ห้านะครับอืมยังมีลุ้นในรองจ่าฝูงอยู่ เออเอาไปเอามาโค้ชอิชิอินี่ รู้สึกว่าโมเมนตัมมาแล้วเริ่มมาแล้วฮะในการชนะนัดนี้ส่วนถ้วย เอ ซี แอล อะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่า ในมุมของ ไทยลีกหนึ่งเนี่ย เริ่มเริ่มขยับว่างั้นนะเริ่มขยับนะครับ เหนือระยองอยู่สี่แต้มนะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปหวังนะครับที่จะ ปีนป่ายไปถึงแชมป์ไม่ไม่คงไม่ถึงขนาดนั้น อาจจะแต่แตะการท่าเรือในแมตช์หน้าก็ได้ว่าว่าอย่างนั้นนะครับอืมเพราะว่ายี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดมันต่างกันแค่สองคะแนนนะครับ ในสถิติของ บี จี ห้านัดล่าสุดนี่ชนะสามเสมอสองนะครับเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำว่างั้นนะฮะ อยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับอาทิตย์หน้าก็แซงแบงคอกยูไนเต็ดแล้วครับ ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็ยังอยู่ที่สิบสามนะครับ ยังอยู่อันดับที่สิบสาม อยู่เขาเรียกว่าอะไรติดติดกับโซนตกชั้นนั่นแหละ ก็เผลอๆก็ อาจจะลงไปทัวร์ตกชั้นอีกสัก สักหน่อยหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แข่งสิบห้าชนะสามเสมอสี่แพ้แปดนะครับมีอยู่สิบสามแต้มนะครับ แต่ว่าศรัทธาก็น่าจะคงอยู่นะครับใครที่เคยเชียร์เมืองทองมานะครับอืม ก็ สังเกตดูนะครับในฤดูกาลที่แล้วเข้าชิง เอฟ เอ คัพนะครับ ก็ยังเต็มสนามนะครับชิงกับบุรีรัมย์เนี่ยแอดมินก็เข้าไปดูนะครับไม่สามารถที่จะไปนั่งฝั่งเมืองทองได้เพราะว่าตัวเต็มว่าอย่างนั้น ก็เลยไปนั่งฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้เห็นบรรยากาศของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเชียร์ก็คนอีสานบ้านแอดมินนี่แหละครับก็ซึมซับกับคนอีสานโอเชียร์กันน่ารักดีนะครับอืมก็ถือว่า เป็นครั้งแรก <laughs> ที่ไปเชียร์ฝั่งบุรีรัมย์ ก็ศรัทธายังเหมือนเดิมนะครับที่เมืองทองยูไนเต็ดหากว่าได้เข้าชิงคนก็เต็มสนามนั่นแหละ อืมณขณะนี้นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยังเหลืออีกคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวแอดมินจะรายงานพรีเมียร์ลีกไปอีก คลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เอาจบลงตรงนี้ก่อน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแข่งสิบสี่นัดมีสามสิบเจ็ดแต้มอยู่ที่หนึ่งนะครับอันดับที่สองคือการท่าเรือนะครับมียี่สิบเจ็ดแต้มนะครับอยู่ที่สอง ห่างกันสิบแต้มนะครับกับ บุรีรัมย์ ราชบุรีอยู่อันดับสามนะครับอ่าล่าช้าอยู่สองแมตช์มีอยู่ยี่สิบหกแต้มก็เห็นแต่นี่แหละพี่โยกเนี่ยจะ บวกสมมติว่าเก็บแต้มได้ทั้งหมดอีกหกแต้มเนี่ยก็ก็จะไปสามสิบสองแต้มนะครับทำทำให้ได้นะครับโค้ชโย่งอืม อันดับสี่คือแบงคอกยูไนเต็ดนะครับยี่สิบหกแต้มนะครับ อันดับห้า บี จี ปทุมนะครับยี่สิบห้าแต้มนะครับ อันดับหกระยอง เอฟ ซี นะครับล่าช้าอยู่หนึ่งแมตช์นะครับ ยี่สิบเอ็ดแต้มก็คือ ระยอง เอฟ ซี นี่ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีแล้วครับใครชนะ มีเอฟเฟกต์แน่นอนนะครับในตำแหน่ง ของรองจ่าฝูงนะครับ หากระยองชนะเนี่ย ก็จะทำแต้มไล่หลัง บี จี ปทุมแล้วก็แบงคอกอยู่ขึ้นไปอีกนะครับ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับสิบเก้าแต้มนะครับ สุโขทัยสิบแปดแต้มนะครับอยุธยานะครับสิบแปดแต้มเนี่ยโอ้อยุธยาถือว่า นัดนี้ชนะในบ้านเป็นนัดแรกนะครับตั้งแต่ขึ้นมาไทยลีกนะครับอืม พีทีประจวบหล่นลงมาอยู่อันดับสิบนะครับมีสิบแปดแต้ม อุทัยธานีสิบเจ็ดแต้มนะครับ ฉลามชนสิบห้าแต้มอันดับที่สิบสอง ตามด้วยเมืองทองยูไนเต็ดนะครับสิบสามแต้มนะครับโซนตกชั้นก็ ลำพูนวอริเออร์สิบเอ็ดแต้มพลังการ เอฟ ซี สิบแต้มและนครราชสีมา เอฟ ซี เจ็ดแต้ม นี่คือทั้งหมดนะครับของสัปดาห์ที่สิบห้านะครับ เดี๋ยวจะว่ากันอีกทีนู่นแหละอาทิตย์หน้า วันอังคารรอลุ้น ราชบุรีแล้วก็ระยองนะครับว่าใครจะเก็บสามแต้มได้หรือจะแบ่งแต้มกันไปโปรดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ